โควิดทุบแท็กซี่จอดนิ่งๆไปเยอะเลย สิ่งที่คนแท็กซี่เขามองนะคะเขาบอกว่าร่างกฎกระทรวงคมนาคมที่ออกมาที่เปิดให้รถยนต์ส่วนบุคคลเอารถมาเข้าแอปแล้วรับผู้โดยสารได้เนี่ยเขาบอกอันนี้ซ้ำเติมเหมือนกับทำให้ประหารชีวิตเขาทั้งเป็นวันนี้ไปบุกทำเนียบเลยนะคะไปเรียกร้องให้แก้ไขโดยสมาคมตัวแทนรถแท็กซี่นำโดยคุณวรพลแกมขุนทดนายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลค่ะทวงถามความคืบหน้าเขาบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเขามายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีไปแล้วรอบนึงอะค่ะคัดค้านร่างกฎกระทรวงคมนาคมว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน7คนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าง่ายๆก็คือที่เปิดให้คนเอารถยนต์ส่วนบุคคลรถป้ายดำ
ครับ
มารับผู้โดยสารผ่านแอปได้บางคนก็เรียกว่า Grab อย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่าทางแท็กซี่เขาไม่เห็นด้วยนะคะเขาบอกว่าที่ทางฝั่งรัฐบาลตัวแทนรัฐบาลออกมาบอกว่าอ๋อร่างกฎฉบับนี้เหรอแท็กซี่เดิมในระบบไม่ต้องกังวล ก็จะดูแลแท็กซี่เดิมในระบบด้วย คุณวรพลนายกสมาคมนี่บอกเลยว่าไม่จริงเลยแท็กซี่ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากร่างกฎหมายนี้เลยแต่เป็นการช่วยเหลือรถยนต์ป้ายดำที่ผิดกฎหมายมาแชร์ส่วนแบ่งลูกค้าของเขาต่างหาก คนได้รับผลกระทบ มีเป็นล้าน แล้วโอ้โหบางช่วงบางตอนนะคะต่อว่าคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมเผ็ดร้อนมาก
อืม
อยากให้ฟังเลยเสียงช่วงนี้นะคะเชิญค่ะ
แท็กซี่เนี่ยก็เหมือนหม้อคือเหมือนกับคนที่อยู่ในอาชีพเดียวกันเนี่ยทานข้าวอยู่หม้อเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ข้าวหม้อเนี้ย เราเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังกินไม่อิ่มเลย มันจะไม่พอกินเลย แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนนี้ นะครับก็ไปเอาคนที่ไหนมาไม่รู้เนี่ยนะครับมาร่วมแย่งหม้อข้าวกินข้าวกับเราเอาแค่แท็กซี่เราเนี่ยยังแย่งกันอยู่แล้วแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนนี้เนี่ยไม่โปร่งใสครับไม่สะอาดครับเป็นเพราะใครครับโควิดไม่ใช่เป็นเพราะคุณเหรอครับที่ทำให้มันเกิดระบาดขนาดนี้ แล้วคุณก็มาแอบร่างยัดร่างเข้าวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 พี่น้องเราทุกคนเนี่ยพอรู้ข่าวทราบข่าวเขาก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจกำลังจะถูกประหารชีวิตอะด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนนี้เพียงคนเดียว
อื้อฮือ
เนี่ยค่ะคือแบบคือพูดถึงว่าใช้จังหวะโควิดระบาดระลอก3มาออกกฎนี้แล้วโควิดระลอก3มาจากใครคือก็ไปโทษถึงท่านด้วยไปเอ่ยชื่อท่านอย่างเงี้ยนะคะ บางช่วงเนี่ยเผ็ดร้อนใช่ไหมแต่บางช่วงน้ำตาคลอนะคะ
ครับ อืม
คนขับแท็กซี่วันนี้บอกว่า เสียใจอ่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากหารือวันนี้คือไม่ได้เจอท่านนายกนะคะได้เจอตัวแทนท่านก็คือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวเสร็จจากที่ทำเนียบจะไปต่ออีกจะไปร้องที่กรมการขนส่งทางบกแล้วก็ไปร้องที่พรรคภูมิใจไทยด้วย
อืม
ยังไงก็ไม่เห็นด้วยยืนยันว่าแบบนี้ประหารชีวิตเขา
แล้วเดี๋ยวต้องรอดูท่าทีของท่านรัฐมนตรีว่าจะตอบโต้อย่างไรด้วย